สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษเนาะครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง plural nouns เนาะหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าคำนามพหูพจน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้ว่าการเปลี่ยนจากคำนามเอกพจน์เนี่ยเอกพจน์ก็คือมีแค่หนึ่งเนาะหนึ่งชิ้นหนึ่งอันพวกนี้นะคะหนึ่งคนอย่างนี้นะเปลี่ยนให้มันเป็นสองชิ้นตั้งแต่มากกว่าสองขึ้นไปเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงมันมีวิธีการเปลี่ยนยังไงบ้าง ซึ่งวิธีการที่เราจะเรียนทั้งหมดในวันนี้นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด หก วิธีนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูให้นักเรียนไปหยิบหนังสือเล่มสีชมพูเข้มขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า สิบหก และหน้า สิบเจ็ด ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอสมุดอีกหนึ่งเล่มนะคะ วันนี้คุณครูจะไม่มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหรอก แต่ครูจะให้นักเรียนนะคะ สรุปว่าการเปลี่ยนเนี่ยคำนามจากเอกพจน์ให้มันเป็นคำนามพหูพจน์เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนยังไง อ่ะ หยิบหนังสือมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบหก ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราไปทีละท่อนนะ ไม่ต้องรีบไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ ดูอันแรก plural nouns เนี่ย plural nouns คำนี้ก็คือคำนามพหูพจน์พหูพจน์นี่นะคะคำนามพหูพจน์ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเราจะ เราจะเปลี่ยนคำนามให้มันเป็นคำนามพหูพจน์เนี่ยด้วยการ adding adding ก็คือการเติม adding ตัวนี้คือการเติม เติม s เข้าไปได้เลย ส่วนใหญ่นะจะเติม s เข้าไปได้เลย แต่ข้อที่สองบอกว่าคำนามที่เป็นพหูพจน์บางคำเนี่ย มันจะต้องลงท้ายด้วย es ves ies หรือเปลี่ยนเสียงสะกดไปเลย เปลี่ยนเสียงไปเลยก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะนี่ตรงนี้ change spelling ก็คือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงไปเลย ก็คือเขียนไม่เหมือนกันออกเสียงไม่เหมือนกันไปเลย และ here are some examples แล้วก็ต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างตัวอย่างนะ ตัวอย่างให้ดูอ่ะ ทีนี้ไปดูข้างล่างก่อนค่ะ นักเรียนตามคุณครูไปทีละอันเลยนะคะ อ่ะดูอันนี้ดูรูปนี้ เห็นไหมคะ อันนี้บอกว่าคำศัพท์ที่มันลงท้ายด้วยตัว s sh ch แล้วก็ x ให้เราเติม ให้เราเติมตัวนี้ เติม es นี่ ให้เราเติม es add ตัวนี้แปลว่า เติมนะ ให้เราเติม es ได้เลย เช่นคำว่า glass อ่ะดู glass ลงท้ายด้วย s ใช่ไหมคะ s นี่ก็เติม es ได้เลย dish ลงท้ายด้วย ch เออ sh นะคะ โทษที เติม es ได้เลย คำว่า fox ลงท้ายด้วยตัว x เนาะ เติม es ได้เลยแบบนี้ sandwich ลงท้ายด้วย ch ก็เติม es ได้เลย และคำว่า watch ลงท้ายด้วย ch เติม es ได้เลยนี่ อันนี้นะคะ แบบนี้ มาดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึง ตัวอย่างประโยคว่า Grandpa can't find his glasses อันเนี้ยเปลี่ยนให้มันเป็นหลายอันและ glasses หลายอันเนี่ยเห็นปะเพราะว่าเราเติม es ให้เขาไปแล้วตรงนี้นะ แปลว่ามันไม่ได้มีแค่อันเดียวละ ต่อไปอันที่สอง How many sandwiches do you have? How many sandwiches do you have? เห็นไหมเอ่ยอันที่สองนะ How many sandwiches do you have? แปลว่า มี มี มีอะไรคะ มีแซนด์วิชกี่ชิ้น คุณมีแซนด์วิชกี่ชิ้น sandwiches sandwiches ลงท้ายด้วย ch ใช่ไหม เติม es ไปแล้ว นี่เรียบร้อยนะคะ อ่ะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองบอกว่า ให้เราทำอะไร ตัวอย่างที่สองบอกว่า คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว f หรือ fe เราจะต้องเปลี่ยนเป็น เปลี่ยน f กับ fe เนี่ย เป็น v นี่ เป็น v ตัวนี้ เป็น v เห็นไหมคะ เป็น v แล้วเติม es เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es นะคะ เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es แต่ครูมีหลักง่ายๆอีกหลักหนึ่งให้นักเรียนได้ลองก็คือ ให้นักเรียนได้จำแบบนี้นะคะ ตัด ตัด f หรือ fe นะครูให้ดูอ่ะ ตัด f หรือ fe ตัด f หรือ fe แล้วเติม ves ตัด f หรือ fe แล้วเติม ves นะ อ่ะ อันนี้เป็นหลักที่ครูใช้จำ ซึ่งมันจะง่ายกว่านิดนึง แต่ว่าถ้านักเรียนถนัดแบบ แบบเปลี่ยน f fe เป็น v แล้วเติม es อันนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ผิดไม่ผิด แล้วแต่ความถนัดเนาะ อ่ะ ทีนี้ดูคำว่า wolf ลงท้ายด้วย f ใช่ไหมคะ ก็เติม เปลี่ยน F เป็น V แล้วเติม es หรือถ้าตามหลักที่คุณครูสอนก็คือตัด F แล้วเติม ves เนี่ย ตัด F แล้วเติม ves นี่ต่อไป scarf F ใช่ไหมคะ คุณครูจะตัด F แล้วเติม ves อย่างนี้เลย leaf ตัด F แล้วเติม ves knife ลงท้ายด้วย fe ตัด fe แล้วเติม ves นี่ตัดทิ้ง อันสุดท้ายตัด f แล้วเติม ves อ่ะ อันนี้เป็นกฎข้อที่สองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึง ตัวอย่างประโยคบอกว่า The wolf take care of Mowgli Mowgli ตัวนี้ก็คือ Mowgli Mowgli เนี่ย wolf ก็คือหมาป่า ดูแล Mowgli เนี่ยเด็กคนนี้ที่ชื่อ Mowgli เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ กฎข้อต่อไป ข้อนี้ไปอยู่ที่หน้าที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ อ่ะ ทันไหมคะ หน้าที่สิบเจ็ด อ่ะ เห็นหมดไหมเอ่ย โอเค อ่ะ หน้าที่สิบเจ็ดบอกว่า ข้อแรกเลยบอกว่า คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว y ใช่ไหมคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es แต่ที่คุณครูจะให้นักเรียนท่องก็คือ ตัดเลย ตัด y ทิ้ง เติม ies นี้ตัด y ทิ้งเติม ies นะคะนี่จำอันนี้นะ ตัด y ทิ้งเติม ies นะ คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y นะคะ อ่ะดู baby เป็นตัว y ใช่ไหม ตัด y ทิ้งเติม ies story ลงท้ายด้วย y ตัด y ทิ้งเติม ies puppy ลงท้ายด้วย y ตัด y ทิ้งเติม ies แบบนี้ lady ตัด y ทิ้งเติม ies อย่างนี้นะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึง ตัวอย่างประโยคบอกว่า Mom like to tell bedtime stories แปลว่า ทีเนี้ยดู stories ตัวนี้ stories ตรงนี้ที่เติม ies แล้วเนี่ยแปลว่านิทานเนี่ยที่คุณแม่ชอบเล่าเนี่ยมีแค่เรื่องเดียวหรือว่าหลายเรื่องคะอ่าต้องเป็นหลายเรื่องแล้ว ถ้าเป็นเรื่องเดียวมันก็จะแค่คำว่า story แบบนี้เฉยๆเนี่ยอันเนี้ย a story เนี่ยเนี่ยแปลว่าเรื่องเดียว a story แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น stories ที่เป็น ies แปลว่าหลายเรื่องแล้วนะคะ ต่อไปกฎข้อต่อไป ข้อที่ห้า กฎข้อต่อไปบอกว่า คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว ay ไม่ใช่ y เฉยแล้วนะ ทีนี้มี ay มี oy และ ey ให้เติม s ได้เลยนี่ add add ใช่ไหม add แปลว่าเติม อย่าลืมนะ add แปลว่าเติม ให้เติม s ได้เลย คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ay oy หรือ ey ซึ่งกฎหลักเกณฑ์พวกนี้มันเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำนะคะ ถ้าไม่จำแล้วทำไม่ถูกเนาะทำข้อสอบไม่ได้ด้วยอ่ะ อ่ะ ดูคำว่า day ay ใช่ไหมคะ เติม s ได้เลยเห็นไหม toy oy เติม s ได้เลย key ลงท้ายด้วย ey เติม s ได้เลย donkey ลงท้ายด้วย ey เติม s ได้เลยเนี่ยแค่นี้ ถ้าเราจำกฎได้มันก็ไม่ยาก อ่ะ ดูดูตัวอย่างนิดนึงค่ะ บอกว่า Miss Patty went to Korea three days ago. Three days ago. Miss Patty เนี่ย ไปที่ Korea ประเทศเกาหลีใช่ไหม Korea คือประเทศเกาหลี ได้กี่วันแล้วคะ สามวันแล้วเนี่ยสาม days ใช่ไหม days เติม s เฉยๆสามวันที่ผ่านมา สามวันที่แล้วนั่นเองเนาะ Miss Patty ไปเกาหลีเมื่อสามวันที่แล้ว อ่ะสำหรับกฎข้อนี้นะคะ อย่าลืมนะ ลงท้ายด้วย ay oy ey ให้เติม s ได้เลย ไม่ใช่ y เฉยๆนะ ดูดีๆนะคะ อ่ะ กฎข้อต่อไป ใกล้แล้วใกล้จบแล้ว วันนี้ไม่เยอะ อ่ะ ข้อต่อไปบอกว่า irregular nouns irregular nouns ก็คือคำนามที่มันเปลี่ยนเสียงไปเลยเนี่ย เนี่ย เปลี่ยนเสียงไปเลย จะมีคำเฉพาะของมันอยู่ เนี่ย change spelling ก็คือเปลี่ยนเสียงเลย ออกเสียง ออกเสียงต่างกันไปเลย อย่างเช่น foot เปลี่ยนเป็น feet tooth เปลี่ยนเป็น teeth mouth เปลี่ยนเป็น mice woman เปลี่ยนเป็น women เนี่ย เนี่ย เห็นไหมมันเขียนต่างกันเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยอ่าดูเรียนดูจาก foot เป็น oo ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น feet นี่ tooth เปลี่ยนเป็น teeth นะ เปลี่ยนไปเลย อันนี้ยิ่งเปลี่ยนไปเลยเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนไปตั้งสามตัวใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย เปลี่ยนเป็นนี่ในคำนี้เลยอย่างนี้นี่อ่ะ อันนี้เปลี่ยนไม่เยอะ จาก man เป็น men เนี่ยแค่นี้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ คือกฎต้องจำนะคะ ต่อไป ดูประโยคนิดนึง I saw four mice in the garden. ฉันเห็นอะไร mice เนี่ยหนูใช่ไหม mice คือเนี่ยเนี่ยตัวนี้หนู กี่ตัวสี่ตัว in the garden อยู่ในสวน อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย กฎข้อสุดท้ายสำหรับการเปลี่ยน singular nouns เป็น plural noun เนาะ อ่ะดู ข้อนี้บอกว่า some word don't change some word don't change ก็คือบางอันเนี่ยไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนเลย มันเป็นกฎของมันนะคะ ก็คือไม่เปลี่ยนเลย จาก sheep ต่อให้มีหลายตัวก็ไม่เปลี่ยน เป็น sheep เหมือนเดิม fish มีหลายตัวก็ไม่เปลี่ยน deer กวางเนาะ มีหลายตัวก็ไม่เปลี่ยน และ อะไรอันหนึ่ง moose นี่มีหลายตัวก็ไม่เปลี่ยนนี่ดูประโยค Moose like to swim in lakes in summer. Moose like to swim in lakes in summer นะคะไม่ว่าจะกี่ตัวก็ไม่เปลี่ยนอันนี้เป็นคำศัพท์เฉพาะของเขานะคะ ที่จะไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปทั้งหมดแล้วว่ากฎเนี่ยในการเปลี่ยนมันมีทั้งหมด หก ข้อเนาะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็สรุป สรุปออกมาค่ะว่ากฎข้อที่หนึ่งเขาพูดว่าอะไร อย่างเช่น อ่ะ คุณครูลองทำให้ดูนะ รอแป๊บ อ่ะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง อ่ะ นักเรียนก็ขึ้นหัวกระดาษไปเลยว่า plural noun P อ่า นักเรียนก็ขึ้นหัวไปเลยเนี่ย plural noun นะคะ ในไอ้นี่เรานะ ขึ้นที่หัวกระดาษเราเลยนะ เขียนว่า plural noun ให้มันอยู่กลางหน้ากระดาษนิดนึงนะคะ แล้วอีกบรรทัดหนึ่งก็เขียนว่า การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์เป็น เป็นคำนามพหูพจน์มีหลักการเปลี่ยน มีหลักการเปลี่ยนดังนี้ มีหลักการเปลี่ยนดังนี้ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็เขียนไปเลย คำศัพท์ตามที่คุณครูอธิบาย ที่ลงท้ายด้วย ตัว S S H C H C H และ X X ให้เติม ให้เติม E S เช่น นี่ก็ลอกคำในตารางลงมาได้เลยค่ะ ในหนังสือหน้าที่ สิบหก เนาะ เช่น glass เปลี่ยนเป็น glass อ่ะ ขีดไป ขีด เป็น glasses แบบนี้ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้ครูนิดนึง ขีดเส้นใต้ให้หน่อยจะได้รู้ว่านี่คือคำที่เปลี่ยน แล้วก็ไปอีก มีคำคำที่สองคำว่า dish ใช่ไหม คำว่า dish dish เปลี่ยนเป็น dishes s แบบนี้ ก็ขีดเส้นใต้ตรงนี้ให้ครูนิดนึงนะคะ ลอกไปเรื่อยๆเลยนะ จนครบตารางเลย ในตารางมีกี่คำนักเรียนเขียนให้หมดเลยนะคะ พอเสร็จข้อที่หนึ่งก็ขึ้นข้อที่สอง ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาตามนี้ เสร็จแล้วงานหน้านี้นะคะ ไม่ว่านักเรียนจะสรุปได้กี่หน้า เอ่อ ถ่ายรูปส่งครูทั้งหมดเลยนะคะ ขอให้เขียนชื่อด้วยนะคะ ทุกหน้าที่นักเรียนถ่ายรูปมาเนาะ อ่ะ โอเค คุณครูได้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่างานวันนี้เนาะที่เราจะทำเป็นแบบไหน ในแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ยังไม่ทำ เดี๋ยวแบบฝึกหัดเราจะมาทำพร้อมกันในครั้งหน้านะคะ โอเค สำหรับวันนี้ในชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนาะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรื่อง plural nouns นะคะ ครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่ามีหลักการเปลี่ยนการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย